ศึกรถป้ายแดงราคาเดือด 4-5 แสนบาทในงาน Motor Expo 2025 แต่ก่อนจะไปดูกันว่ารุ่นไหนลดโหดที่สุด ผมฝากเพื่อนๆ ช่วยกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ตอนนี้เลยครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโมชั่นลับๆ และการรีวิวรถที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ก่อนใคร สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ผมบอกเลยว่า เดือดครับ ใครที่กำลังกำเงินรอซื้อรถคันแรก หรือมองหารถราคาประหยัด ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะงาน Motor Expo 2025 ปีนี้ไม่ใช่แค่งานโชว์รถ แต่มันคือสมรภูมิสงครามราคาครับ เชื่อไหมครับว่ากำเงินมาแค่ 4 แสนกว่าบาท วันนี้คุณถอยรถป้ายแดงกลับบ้านได้แล้ว แถมสเปคไม่ได้ไก่กาด้วยนะ วันนี้ผมคัดเน้นๆ เฉพาะรุ่นที่หั่นราคาลงมาเหลือช่วง 4-5 แสนบาท และจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ ว่าคันไหนเหมาะกับใคร ไปดูกันครับ เรามาเริ่มเปิดศึกกันที่กลุ่มรถไฟฟ้า EV กันก่อน คู่แรกนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ที่ชกกันมันหยด ระหว่าง GAC AION UT และ BYD Dolphin ครับ เริ่มที่ GAC AION UT ก่อน ตัวนี้ลดโหดมาก ส่วนลดสูงสุดถึง 70,000 บาท ทำให้รุ่นเริ่มต้น 420 Standard เหลือแค่ 469,990 บาทเท่านั้น แต่ไฮไลท์จริง ๆ อยู่ที่รุ่นท็อปครับ รุ่นท็อปเดิม 600,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 599,900 บาท สิ่งที่คุณจะได้คือรถที่วิ่งได้ไกล 500 กิโลเมตร และแรงม้าทะลุ 200 ตัว จุดเปรียบเทียบ ถ้าคุณเน้นความแรงและความไกลในงบไม่เกิน 600,000 AION UT กินขาดครับ สเปคกระดาษคือคุ้มที่สุดในตอนนี้ แต่ช้าก่อน ถ้าคุณเน้นราคาถูกที่สุด ต้องหันมามอง BYD Dolphin ครับ เจ้าโลมาตัวนี้ลดโหดกว่า สูงสุดถึง 140,000 บาท ทำให้รุ่นเริ่มต้นสตาร์ทที่ 449,900 บาทเท่านั้น ถูกกว่า AION UT ประมาณ 20,000 บาทนะครับ แถมรุ่นท็อป Extended ก็ลดลงมาเหลือ 569,900 บาท จุดเปรียบเทียบ Dolphin จะได้เปรียบเรื่องของความเป็นงานประกอบไทย มาตรฐานส่งออก และราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงง่ายกว่า ใครงบจำกัดจริง ๆ จิ้ม Dolphin ได้เลยครับ ขยับมาอีกรุ่นสำหรับคนที่บอกว่าผมอยากได้รถคันใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ขับมันกว่านี้ต้องคันนี้เลยครับ MG4 Electric เดิมทีราคา 700,000 กว่า ตอนนี้ทุบราคาลงมาเหลือเริ่มต้น 519,900 บาท และรุ่นท็อป Long Range เหลือ 629,900 บาท จุดเปรียบเทียบชัดๆ ถ้าเทียบกับ AION UT หรือ Dolphin เมื่อกี้ MG4 คือรถคนละคลาสครับ ตัวถังใหญ่กว่า กว้างกว่า และที่สำคัญคือขับเคลื่อนล้อหลัง ช่วงล่างอิสระ ซึ่งหาไม่ได้ในรถราคาระดับนี้นะครับ แถมรุ่นท็อปวิ่งได้ไกลถึง 540 กิโลเมตร สรุปถ้าคุณซีเรียสเรื่องสมรรถนะการขับขี่ ชอบรถช่วงล่างแน่น ๆ แล้วอยากได้รถดูคันใหญ่ MG4 คือคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม EV ราคานี้ครับ พักเรื่องไฟฟ้ามาดูฝั่งรถน้ำมันขวัญใจมหาชนกันบ้าง กับศึกศักดิ์ศรีระหว่าง Honda City และ Toyota Yaris Ativ ครับ มาดูทางฝั่ง Honda City ก่อน ตอนนี้มีส่วนลดประมาณ 70,000 บาท ทำให้รุ่น Turbo S เริ่มต้นเหลือ 529,000 บาท ส่วนตัวท็อป RS เหลือ 679,000 บาท จุดเด่น Honda ยังคงเป็นเจ้าแห่ง Performance ครับ เครื่อง 1.0 เทอร์โบขับสนุกที่สุดในคลาส เหยียบเป็นมา ใครสายซิ่ง สายมุด City ยังตอบโจทย์ครับ แล้ว Toyota Yaris Ativ ล่ะ ราคาอาจจะดูแข็งกว่านิดหน่อย เริ่มต้น 549,000 บาท ไปจนถึงตัวท็อปเกือบ 700,000 จุดเปรียบเทียบ ฟังดูเหมือน Toyota จะแพงกว่าใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความน่ากลัวของ Toyota อยู่ที่โปรโมชั่นการเงินครับ จากการเช็คหน้างาน Toyota อัดโปรหนักมาก ทั้งดอกเบี้ย 0%ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5-6,000 บาท หรือแถมชุดแต่ง GR Sport รอบคัน แถมเบรกเบาะหนัง หรือแถมกล้องรอบคัน สรุป ถ้าคุณเน้นขับสนุก เครื่องแรงไป Honda ครับ แต่ถ้าคุณเน้นซื้อง่าย ผ่อนสบาย ของแถมล้นๆ แบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม Toyota กินขาดในเรื่องของความคุ้มค่าในการผ่อนครับ ปิดท้ายด้วยน้องแมว ORA Good Cat หลายคนเห็นราคาเริ่มต้น 599,000 บาท อาจจะบอกว่า เอ๊ะ แพงกว่าเพื่อนหรือเปล่า เพื่อนเขาลงไป 4-5 แสนกันหมดแล้ว จุดเปรียบเทียบ ใช่ครับ ราคารถอาจจะสูงกว่านิดหน่อย แต่โอราเขาแก้เกมด้วยความคุ้มค่าระยะยาวครับ เขาไม่ได้แค่ลดราคา แต่มีโปรช่วยผ่อนในปีแรก และทีเด็ดคือแถมประกันชั้นหนึ่งนาน 2 ปี เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ประกันรถ EV ปีหนึ่ง2-3 หมื่นบาท ได้ฟรี 2 ปี ก็ประหยัดไปเกือบ4-5 หมื่นบาทแล้วนะ พอเอามาหักลบกัน จริง ๆ แล้วราคา Good Cat ถือว่าสูสีกับคู่แข่งเลยครับ แต่ได้รถที่วัสดุภายในพรีเมียมกว่า ดีไซน์โดดเด่นกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ อยากแรง อยากไกล ในงบประหยัดไป AION UT เน้นถูกสุด งานประกอบไทยไป BYD Dolphin ชอบรถใหญ่ ขับหลังช่วงล่างเทพไป MG4 สายซิ่ง เครื่องเทอร์โบไป Honda City สายคอนชิล ของแถมล้นไป Toyota Yaris Ativ และสายแฟชั่นเน้นความคุ้มค่าระยะยาวไป ORA Good Cat สุดท้ายผมย้ำเสมอครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม และอย่าซื้อเพราะแค่ราคาถูก ให้ไปลองขับจริงที่งาน Motor Expo 2025 ดูให้ครบทุกรุ่นก่อนครับ เพราะรถที่ใช่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใครเล็งรุ่นไหนไว้ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ